คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะ กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้กลับมาตามคำขอนะคะของคุณซอบุ๋มนะคะ คุณซอบุ๋มบอกว่า แอดคะขอเกมห้าไลออนค่ะค่ายพีพีอยากดูทุกฟีเจอร์ ขอให้แอดเป็นเฮงปังๆนะคะ เล่นตามตามสไตล์แอดเลยค่ะ ขอให้ได้ ได้ครบทุกฟีเจอร์ค่ะ โอเคค่ะ จัดให้เลยนะคะ ตามคำขอนะคะ อาจจะช้าสักนิดนึง เพราะว่าแอดชูก้าไม่ได้ลงคลิปแบบว่า สองเวลาอย่างเงี้ยนะคะ ลงแค่วันละครั้งเท่านั้นเองนะจ๊ะ ไล่ๆตามคำขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ มาเกมวันนี้หวังว่าเราจะได้กำไรกลับไปนะคะ พกมา หกพันแปดร้อย กว่าๆมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับเกมนี้ สล็อตตัวแพงก็คือโอ้โหเป็นมังกรเป็นนกฟีนิกซ์นะจ๊ะมีน้องคางคกทองคำมีปลา มีเต่านะ เอ เค คิว เจ สิบ เป็นสายลักตัวถูกนะคะสายลักวายเปลี่ยนได้ด้วยนะ สายลักวายจะปรากฏใน มีสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวดีที่มันเป็นลักษณะแถวๆนะทุกคน ก็คือต้องสี่แถวแรกห้าแถวแรกนั่นแหละโอเคเกมนี้ถือว่าโอเคเลย ว่าเร็วกับไปเลยนะจะซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยแล้วมีการมีสัญลักษณ์ที่แบบมีโอกาสชนะฟีเจอร์สองเท่าด้วยนะว่าแล้วก็ไปนะจ๊ะขอ bet ต่ำๆก่อนเลยแล้วกันนะ เมื่อสักครู่ลองปั่นเบาๆดูแล้ว ขอเริ่มต้น bet สิบห้าแล้วกันนะคะขอ bet สิบห้าสักหน่อย ห้าสิบหมุนไปจ้า คุณบุ๋มไม่ได้ขอมาว่าเออกี่ไม้ไม้เท่าไหร่นะแต่ขอให้ดูได้ดูคอฟีเจอร์ขอลองปั่นดูก่อนนะคะ ลงมา เจ็ดพัน เนาะ หกพันแปดร้อย ตีกลมๆก็ เจ็ดพัน หวังว่าจะกำไรกลับไปเนาะวันนี้ ห้า Lion Megaways นะคะวันนี้ สวยๆหน่อยเกม ฮึบ ฮึบโอ้โหเงียบสงบโอ้ฟีนิกซ์ตัวแพง nice มาเลยดอกแรก แอดพลอยแอดชูก้าก่อนเล่นถามแอดพลอยแอดพลอยบอกว่าเกมนี้เกลืออยู่นะพี่ชูก้าเอา ยังไงคะเนี่ยเราจะได้กำไรไหมมารอดูกัน สวย ไหลต่อโอ้ทำไมไหลยากมากเลยอ่ะ มาสองไม่มีคูณให้เราด้วย ยากละ อุ้ย เกมมันทรงยังไงคะเนี่ยเหมือน น่าจะแบบว่า จ่ายอุ้ยปลาขาดแถวสามนะทุกคน ฮึบฮึบโอ้ไม่มา ขอแค่ไหลเราแค่ขอแค่ไหลได้ปลาแถวสามนะอื้อหือปลาเป็นตัวแพงนะ ฮึบ ฮึบอื้อหือเหลืออีกสามหมุนเอาจริงจ่ายต่ำอยู่นะในความรู้สึกของแอนนะคะ งั้นขอซื้อเลยแล้วกันนะคะ พันห้าพี่ว่าไง คุณบุ๋มบอกว่าขอห้า Lion Mega Way แต่แบบว่า ห้า Lion Mega Way อ๋อห้า Lion ค่ายพีพีอยากดูทุกฟีเจอร์โอ้โห ทุกฟีเจอร์คือเยอะมากนะคะคุณบุ๋ม เราควรทำยังไงเริ่มต้นที่ยี่สิบหมุนก่อนไหม เริ่มต้นที่ต่ำๆหรือเริ่มต้นที่สูงเริ่มต้นที่ต่ำๆก่อนเลยหรือเปล่าคะ งั้นก็ลองดูแล้วกัน โอ้โหหกพันแนทจะรอดไหมเนี่ย เราอาจจะต้องกลับไปซื้อ bet ต่ำๆนะ มาจัดให้คุณบุ๋มทุก ทุกทุกฟีเจอร์หน่อยแล้วกันแต่อาจจะ bet ต่ำนะคะคุณบุ๋ม อุ้ยคิว ได้คิวแล้วยังไงต่อคะ ขอแค่เกมอย่าทรงเกลือนะคะใจดีกับเราหน่อยเนาะ อย่าเค็มกับเรานักเลยนะเธอ อุ๊ยอุ๊ยอื้อหือยากละสิบห้าหมุนตรงนี้ ไม่ยังไม่เห็นแบบช็อตดังๆช็อตบึ้มบ้ามซัมเบ้มแล้วนะ จ่ายแบบเบาสุดๆเลยอะ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม อุ้ยคูณห้ามาก่อนคูณห้าพี่ว่าไงคะ โอ้ยังเบาไม่มีได้โอกาสได้ดูเซนเซียเลยตั้งแต่เล่นมาได้ดู nice หนึ่งช็อตเท่านั้น ยังเหลืออีกสิบหมุนนะคะโอ้โหให้หมุนเยอะอยู่นะ แต่ไม่จ่ายเลยค่ะ อ้าวเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารโอเคได้เจขอตัวไหนได้บ้างโอ้โหคัดสิบ แถวสามเมื่อสักครู่ อุ๊ยมีคูณห้ามาเมื่อไหร่ที่มีสิงมาก็จะได้ตัวคูณเพิ่มมานะ จะมีโอกาสได้ดูห้าไลออนเลยไหมห้าสิงโตเลยไหม โอ้โหเต่าไม่มาคิวได้อยู่ เต่าแถวสามไม่ลงนะ โอ้โหแอนรู้สึกว่ามันไม่เปิดเทอร์โบให้เราเลยค่ะมีสิงมาสองตัวได้มาคูณสามมัน nice ดอกที่สองตั้งแต่เล่นมาเพิ่งได้ดู nice ดอกที่สองอนุญาตกดข้ามสามร้อยหกสิบ ยังเบาอยู่นะคะซื้อมาพันห้านะ ปึ๊บ อือเอ ได้เอเบามากจ่ายแต่ตัวถูกคางคกหน่อยปลาหน่อย โอ้โหปลาก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อู้เจไม่ลง โอ้โหคูณสาม มีไลออนมาก็คือมีคูณมาให้เราแล้วอุ่นใจมานิดนึง nice มาดอกที่สามของวันนี้จะสามร้อยแปดสิบสองเองอ่ะ ขาดทุนนะคะพวกซื้อมาพันห้าจ่ายมาพันกับอีกหกสิบหกเท่านั้น ซื้อซ้ำเลยแล้วกัน ซื้อซ้ำดอกที่สองเพื่อดู เพื่อดูฟีเจอร์ที่สองเราซื้อฟีเจอร์ที่ ยี่สิบห้าไปแล้วนะ ดอกนี้มายี่สิบหมุนคูณสามคูณห้าคูณแปดโอเค ทุนเราจะอยู่ถึง ถึงคูณ <coughs> โอ้เสียงแหบเสียงแห้งขออภัยแต่ทุนเราจะอยู่ถึงฟีเจอร์สุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคุณโบม โอ้เกมชงเกลือไหมเนี่ย ยัง nice มาก่อนดอกแรกสามร้อยโอ้มันจ่ายยากอยู่นะแต่ว่าหมุนเราได้เยอะสุดๆเลยนะคะตอนนี้ มันไม่จ่ายแอดเลยอ่ะทำไงดี จ่ายเบาสุดๆนี่ซื้อไม้ที่สองนะคะอ้าวเกมนี้เกมนี้แอดอาจจะแบบไม่ได้พูดเยอะนะคะเจ็บคอสักนิดนึงต้องขออภัย ช่วงนี้เสียงแหบเสียงแห้งนะคะเสียงแหบเสียงแห้งจริงๆอากาศเริ่มเปลี่ยนปั๊บแอดชูก้าป่วยทันทีนะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะด้วยความปรารถนาดีจากแอดชูก้านะ อย่าลืมว่าไม่ได้นะไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ สวยๆหน่อยได้ไหมเกมโอ้โหจะไม่จ่ายเราเลยเหรอ ยากแล้วยากแล้ว สองหมุนที่เหลือโอ้โหขาดทุนดอกนี้ขาดทุนหนึ่งพันเลยนะดอกที่แล้วขาดทุนห้าร้อย หนึ่งหมุนสุดท้ายคูณแปดแล้วโอ้โหบึ้มมาหน่อยได้ไหมอืมไม่ได้นะเบาจัด โอ้โหมังกรตัวแพง ถ้ามังกรตรงนี้อีกก็คือเลิศเลยนะเพราะว่ามี หกร้อยสิบสองเท่านั้นโอ้ขาดทุนประมาณเก้าร้อยนะ ซื้อไม้ที่สองก็ยังคงคอนเซปต์ขาดทุนอยู่ลด bet หน่อยแล้วกัน พอสัก bet สิบ bet สิบ ซื้อซ้ำฟีเจอร์เดิมไหมไม่ดีกว่านะคะขอเปลี่ยนฟีเจอร์ให้คุณบุ๋มนะ เสียงเหมือนออดเข้าโรงเรียนเราซื้อไป ยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบแล้ว สิบห้าหน่อยแล้วกัน โอ้โห ฟีเจอร์ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ จะยี่สิบชั่วโมง ยี่สิบนาทีหรือเปล่า อ่า ได้มังกร มังกร มังกรทองนะ ไม่ใช่สีกิเลนหรือเปล่า ตัวนี้มันตัวกิเลนหรือเปล่า มังกรคือตัว ตัวนี้นะ ปึ๊บ บีคูณห้า โอเค สวย รู้สึกว่าตัว เอ่อ กิเลนจะเป็น วาย ให้เราด้วยนะ nice มาก่อน หนึ่งห้าหนึ่งเท่านั้น อุ้ยเบามากเธอ เมกา อุ้ย ดอกที่ ดอกแรกที่ดูเมกา สี่ร้อยสิบ โอ้ ยังเบาอยู่ดีนะ ยังเหลืออีก สิบเอ็ดหมุน ฟืบ ฟืบ จ่ายต่อ โอเค เอ สวยค่ะ ไหลต่อทีได้ไหม คิว ไม่มา เจ ไม่ลง โอ้โห เจ ไม่ปาแถวแรก โอ้โห เงียบสงบ โอ้โห ขาดปลาแถวสาม ถ้าปลาแถวสามนี่คือสวยเลย ปึ๊บ มีตัวกีเลนมาแล้ว ทอง ทองคำสวยค่ะ อู้เซนซีดอกแรก โอ้โห ตั้งแต่ปั่นมา เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห ก็ยังเบาอยู่ดี ดอกนี้เราซื้อ หนึ่งพัน อย่างน้อยกำไรแล้วนะคะ ได้มา สามร้อยแล้ว หกหมุนตรงนี้ โอ้โห ถ้าเต่านะคือเลิศเลยนะ อายา เป็นตัวไหนได้บ้าง ไอ้รู้สึกว่าพอมันจ่ายปุ๊บแล้วมันแบบว่ามันไม่ค่อยอยากจะจ่ายต่อ สามหมุนสุดท้ายมา มาในเกม มาหน่อยจ้ะ โอ้ ไม่ลงนะ ไม่ลงนี่เศร้าเลยนะ ฮึบ อือหือ ได้มาแล้ว หมดหมุนสุดท้ายไปแล้ว ซื้อ หนึ่งพัน ไม้นี้ได้มา พันสี่ร้อย กับอีก สิบสาม นะคะ ขออนุญาตปรับเปลี่ยนลงสักเล็กน้อย ลองดูว่าเบ็ดแปลกๆมันจะแตกไหม ขอซื้อฟีเจอร์ครั้งที่สี่นะ แต่รู้สึกเสียงเหมือนเสียงกริ่งเข้าโรงเรียนเราเลยนะ เกมจ๋า ซื้อไปแล้ว สาม ตัวนี้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นปริศนาเลือกตัวคูณ อุ๊ย มีให้ลุ้น ปึ๊บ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  ได้สิบหมุนและคูณห้าคูณแปดคูณสิบ โอเค ขอแค่มา กำไรเท่านั้น ตอนนี้เราเหลืออยู่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้นทุกคน สิบหมุนคูณห้าคูณแปดคูณสิบ มา เบ็ดแปลกๆ เธอต้องแตกแล้วไหมเจสวยๆค่ะ แต่ว่า อื้อหือ จ่ายมา เก้าสิบเก้า เบาจัดๆเลย อายา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ ได้คูณห้ามาก่อน คูณห้าพี่ว่าไง ซุปเปอร์มาจ้า สี่ร้อยห้าสิบ โอเค ไม่แย่ไม่แย่ ชมเกมไว้ก่อน ปึ๊บ อีกสี่หมุน อู้หูปลาไปทำอะไรข้างหลัง มาอยู่ตรงนี้สิ อ้าวได้คูณห้ามาจ้ะ ยังไหลต่อให้หน่อยโอ้โห เกมมันเกลือ ทำไมมันเกลืออย่างนี้อ่ะหรือว่าเป็นที่ดวงของเรา โอ้โหจบเช้าไม่เราหรือหกร้อยหกสิบเจ็ด อ้ายยาทำไมเบาขนาดนี้อ่ะจ่ายให้ฉันช่างเบาเหลือเกิน ซื้อซ้ำเลยแล้วกัน เราได้ดูตัวกิเลนสีชมพูไปแล้ว เรานี้ขอ กิเลนสีฟ้ามั่งแล้วกัน สิบสามหมุน แต่เราจะไม่สูงขออภัยนะคะ ปึ๊บสิบสามหมุนไปเพื่อน คูณแปดคูณสิบ โอ้โหเงียบสงบมากเต่าก็ไม่มาโอ้โหได้ดูโอเคได้เต่า คูณแปด nice งอน nice เบามากเธอ ยังคง ยังคงคอนเซปต์ความเกลือหรือเปล่าเราขอกระชากได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้เบา โอ้ย โอ้ยจ่ายน้อยได้สิบเบาจัดเลยสองร้อยเท่านั้นยังเหลืออีกสามหมุน สองหมุนโอ้โหมีคูณแปดแล้วเสียดายจ่ายตัวถูก ปึ๊บอืมปลาแถวแรกไม่ลง โอ้โหการันตีขาดทุนทุกไม้ <laughs> ได้กำไรอยู่ไม้เดียวอ่ะเธอ รอบนี้ขอปรับขึ้นแล้วกัน ไม้สิบสองอ่ะไม้แปลกๆ อาพึบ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  เราซื้อไปแล้วประมาณห้าฟีเจอร์นะทุกคนยังคงเหลืออีกสองตัวนะคะอุ้ยมือไปโดนอ่ะมือลั่นไปโดนมังกรเขียวเออไม่ใช่กิเลนเขียว ต่อไปอุตส่าห์ว่าจะไล่ไปเป็นสีทองก่อนนะโอ้โห หกรางวัลอุ้ยคูณสิบห้าคูณสามสิบ อ่ะมาลองดูก่อน bet สิบสองนี่ฮะ bet สิบสอง คิวได้ คิว โอเค คิวและ เอ สวยอยู่ ต้องชมเกมครูสามหมุนเพื่อนใจหน่อยได้ไหมคุณหนักจัดแต่ต้องมีกิเลนมา มีน้องไลออนนั่นแหละแต่เราเรียกกิเลนแล้วกันนะดูทรงเหมือนกิเลนมากกว่าเสือหรือสิงโตนะ ปึ๊บไม่ลงเลยหนึ่งหมุนสุดท้าย พี่ว่าไงพี่ว่าเกลือสิ โอ้โหใจมาหกสิบเท่านั้น คุณคุณบุ๋มค่ะได้ดูทุกฟีเจอร์แล้วนะคะโอ้ ในซื้อไม้สุดท้ายแล้วกันไม้สุดท้าย ตู้มาประมาณสิบห้านาทีแล้ว เมื่อสักครู่มือลั่นไปโดนตัวนี้นะ ก็คือหกหมุนคูณสิบห้า มารอบนี้สิบหมุนคูณสิบคูณสิบห้าและคูณสามสิบแล้วกัน ไม้สุดท้ายพี่ว่ายังไงคะ อย่าให้เราแบบเกลือนักเลย ปึ๊บ มาเกมสิบหมุนมา ไม่หมุนไม่ได้เยอะมากหมุนกลางๆนะคะ คาดหวังว่าจะจ่ายคาดหวังอย่างทุกรอบแหละคาดหวังทุกรอบแต่ก็เกลือทุกรอบเลยดวงไอชูก้าจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ถูกกับสายพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย เอสวยค่ะ คูณสิบมาก่อนโอเค ไหลต่อได้ไหมอู้หูเซนซีอุ้ย รู้สึกดอกนี้จะเป็นดอกแรกที่จ่ายสูงเก้าร้อยหกสิบ ยังยังไม่จบโอ้โหน้องคางคกแถวสองก็ไม่มานะ ฮึบโอเคสวย ดอกนี้พันหกโอเคซูเปอร์มาก่อน หกร้อยสามสิบหกเป็นดอกแรกที่ได้กำไรโอ้ดอกที่สองที่ได้กำไรนะโอ้โหมังกรมังกรทำไมไม่มาตรงนี้ เนี่ยพอบอกให้มาตรงนี้มันมาตอนรอบที่สองนะโอ้โหคงคอนเซปต์ความเกลืออยู่คงทนเหลือเกินนะชูก้าสองหมุนที่เหลือจ่ายหน่อยเพื่อน อ้าวได้สิบนะสิบขอเจแถวสองหน่อยได้ไหมคะ เจแถวสองจองแถวเซลเจไม่ลงงานเข้าเราแล้วปลาปลาก็ไม่มาได้คูณสิบโอเคสวย ไหลต่ออีกนิดนึงไหมมาโอ้โหพันหกเก้าสิบสามถือว่าจ่ายแต่ว่าจ่ายเบาสุดๆเลยล่ะ มีอยู่ตอนนี้สองพันหกเท่านั้นพกมาประมาณหกพันแปดนะคะ ถือว่า ขาดทุนแหละ จริงๆก็ขาดทุนแต่ว่า มีอยู่สองพันแล้วก็ อืมอยากออินครั้งสุดท้ายอ่ะ เราเหลืออยู่เท่าไหร่ ปึ๊บ มา ไม้สุดท้ายขอหกหมุนแล้วกัน วัดดวงครั้งสุดท้ายนะคะเหลือพันสองกับไว้กินข้าวนะ ขอหกหมุนแล้วกันหกหมุนคูณสิบห้าจ่ายมาหน่อย ปึ๊บเกมต้องจ่ายนะจ๊ะต้องจ่าย ยัง โอ้โหเกมหมุนอย่างนี้ใจไม่ดีเลยทีเดียวมันจะหมุนเกลือหรือว่าหมุนความ ปังเข้ามาให้เราโอเคได้คูณสิบห้ามาก่อนแต่ตัวจ่ายถูกมาก เหลือสี่หมุนเท่านั้นเพื่อน ปึ๊บได้คางคกทองคำคูณสิบห้าไหลงามสวยขอเจต่อโอเคได้คูณสามสิบสวยค่ะแต่ยังจ่ายเบาอยู่ไนซ์มาก่อนดอกนี้ขออนุญาตกดข้ามเจ็ดร้อยหกสิบห้ายังค่ะเหลือคาดหวังอีกสองไม้ต้องจ่ายแล้วไหมเจไม่ลง ยังไม่จบนะจ๊ะขอละเอโอ้โหหมุนสุดท้ายที่ไอ้รอ ใส่มา หนึ่งพันสี่สิบสี่ เท่านั้นเกลือนะจ๊ะคงคอนเซปต์ความเกลือ เอาละค่ะถือว่าโชว์ให้คุณบุ๋มได้ดูทุกฟีเจอร์แล้วนะคะคงคอนเซปต์ความเกลือทุกฟีเจอร์เลยนะจ๊ะไม่แนะนำให้ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันนิดนึงนะจ๊ะวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของเราเป็นวันที่เกลือพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไม่แนะนำให้ทำตามเหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ